ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของผม AUTO SMARTPHONE วันนี้ผมมีสมาร์ทโฟนที่หลายคนรอคอยและกำลังเป็นกระแสสุดๆ อย่าง Nokia 7610 5G มาฝากกันบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ใช่แค่การกลับมาของชื่อในตำนานเท่านั้น แต่ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีและดีไซน์ที่ตอบโจทย์ยุคใหม่แบบจัดเต็ม เหมือนการผสมผสานความคลาสสิกเข้ากับความล้ำสมัยได้อย่างลงตัว เริ่มจากดีไซน์กันก่อน Nokia 7610 5G ยังคงเอกลักษณ์ทรงตัวเครื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจจากกรุ่นคลาสสิก แต่ปรับให้เพรียวบางพรีเมียมและทันสมัยยิ่งขึ้นวัสดุตัวเครื่องใช้โลหะผสมเกรดพรีเมียมพร้อมกระจก Gorilla Glass Victus 2 ทั้งด้านหน้าและหลังให้ความรู้สึกหรูหราและแข็งแรงในมือ หน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด QHD บวกรองรับ Refresh Rate 144 Hz สีสันคมชัดสดใสแถมรองรับ HDR 10 บวกทำให้การดูหนังเล่นเกมหรือเลื่อนโซเชียลเต็มไปด้วยประสบการณ์ภาพที่ไหลลื่นและสวยงาม ในส่วนของประสิทธิภาพ Nokia 7610 5G ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 3 ที่แรงสุดของปีนี้พร้อมแรม LPDDR5X สูงสุด 16 GB และหน่วยความจำ UFS 4.0 สูงสุด 1 TB ทำให้การเปิดแอปเล่นเกมกราฟิกโหด หรือทำงานมัลติทัสเป็นไปอย่างรวดเร็วไร้สะดุด ระบบ 5G ที่มาพร้อมโมเด็มตัวล่าสุดช่วยให้การดาวน์โหลดและอัปโหลดข้อมูลทำได้ในพริบตา ด้านกล้องโนเกียจัดเต็มด้วยระบบกล้อง ZEISS Optics รุ่นใหม่เซ็นเซอร์หลัก 200 MP f 1.7 พร้อมระบบกันสั่น OIS ถ่ายภาพได้คมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง ultra wide 50 MP ให้มุมมองกว้างไม่บิดเบือน และกล้อง telephoto 64 MP ซูม optical 5x แบบชัดเป๊ะส่วนกล้องหน้า 50 MP autofocus เหมาะสำหรับการถ่ายเซลฟี่หรือ live stream อย่างมืออาชีพ ฟีเจอร์การถ่ายวิดีโอก็ไม่ธรรมดา รองรับการบันทึก 8K ที่ 30 fps หรือ 4K ที่ 120 fps พร้อมระบบกันสั่นขั้นเทพที่ช่วยให้วิดีโอนิ่งเหมือนใช้ gimbal ระบบเสียงก็เป็นอีกจุดเด่นลำโพงสเตอริโอคู่ปรับจูนโดย Nokia Audio Lab รองรับ Dolby Atmos ให้เสียงที่มีมิติและคมชัดเหมาะกับการดูหนังฟังเพลงแบบเต็มอรรถรส แบตเตอรี่ความจุ 5,500 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับชาร์จเร็ว 120W และชาร์จไร้สาย 60W สามารถชาร์จจาก 0 ถึง 100% ได้ภายในประมาณ 25 นาทีเรียกว่าใช้งานทั้งวันได้สบายๆ ซอฟต์แวร์ที่ใช้คือ Android 15 เวอร์ชันสะอาดไม่มีแอปขยะพร้อมการอัปเดตความปลอดภัยยาวนานถึง 5 ปี และอัปเดตเวอร์ชันระบบปฏิบัติการ 4 เวอร์ชันเต็มทำให้มั่นใจว่าเครื่องจะใช้งานได้ลื่นไหลและทันสมัยไปอีกหลายปี โดยรวมแล้ว Nokia 7610 5G เป็นสมาร์ทโฟนที่ผสมผสานความทรงจำจากยุคทองของโนเกียเข้ากับเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งดีไซน์ที่โดดเด่นกล้องสุดเทพสเปคแรงแบตอึดและระบบซอฟต์แวร์ที่เชื่อถือได้ เหมาะทั้งคนที่เป็นแฟนโนเกียและคนที่มองหาสมาร์ทโฟนเรือธงตัวจริงในปีนี้ บอกเลยว่าใครได้ลองต้องหลงรักแน่นอน ถ้าคุณชื่นชอบมือถือที่ทั้งสวยแรงและมีเอกลักษณ์ Nokia 7610 5G คือคำตอบที่คุณกำลังหาอยู่ และอาจจะเป็นมือถือที่ทำให้คุณตกหลุมรักโนเกียอีกครั้งก็ได้